ผสมกันอยู่ จากต้นหอมจากต้นดอกไม้พี่น้องเต็มอยู่เนาะ อะไรมันเป็นผักขะเยะอันนี้ โอ้โหเว้ย
ดอกดาวเรือง
บ่ ผัก ซี
ชี
เออ บ่ตูนผักขะเยะเพิ่นว่า ผักซีข่อยเห็นบอกว่าบ่แม่นผักขะเยะอันนี้วะ เออผักขะเยะอันว่าแกงเฮ็ดหน่อไม้นะบ่แม่น
ชีลาว
ทักทายกับสบายดีและสวัสดีเนาะ ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดกุศลทุกคนพี่น้องเลย หลังจากนั้นเราเอาทอลงไปแล้วพี่น้องเลยเนาะกะมาต่อกันด้วยเรื่อง พด กี่เก็บขี้งัวใส่พี่น้องเลยขี้งัวเผาบ่
โดย
อ่า อ่า ผักออร์แกนิกเพิ่นเนาะออร์แกนิกบ่
โดย
สบายดีเด้อแถวๆเด้อ
โดย
โดยพี่น้องเลยเนาะพอดี
ใส่พุ่นผัก
ใส่พูนพักบ่บัดนี้ อืม เราจะใส่พูนพักพี่น้องเลยทาง สาวแต๋วเราพี่น้องเลยเนาะ ก็คือ พากันเอาอันว่าท่อของน้ำลงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลย ได้รับบาดเจ็บนิดนึงพี่น้องท้องมายาวก็ได้เนาะ เลือดออกพี่น้องเลยเนาะ
บ่ยาวเลือดออกบ่
เลือดออกเลย ฮะนี่นะ เจ็บได้บ่แดงนี่ ซ้ำบ่เป็นห้อยแต่เป็นซ้ำ ท่อของน้ำขูดจืดเลือดพี่น้องเลยเนาะ <coughs> ไผเอาขี้งัวมาให้มาไล่บ่
บ่ไปเอาไปสัก
เอาไปใช่นะ
ไปเอาอยู่ที่
ฮะ
ข้างล่างวัด
อ๋อ
มาแล้วก็จูดใส่นำกันเลย
อืม อยู่วัดเพิ่นเลี้ยงงัวบ่ซะ
บ่เพื่อนก็โตบ่แล้ว
เพิ่นมีงัวบ่
นี่สิแม่นง่วงนอนยามฝนตก
อื
เดือนเก้าเดือนสิบ
มเก็บเอา
เลย
ขี้เลื่อยซะ
ที่เลยก็เข้ากบใหม่
อาจจะเพิ่นกบนี่บ่อ๋อ
เก็บไว้ บ่อยากเอาบ่
เอาไปยังน่ะ
ใส่ผัก
บ่แม่เฒ่าข่อยมีสูตรเราอยู่จักเราเฮ็ดจั่งใดผักแล้วนะ จักเราเฮ็ดอิหยังเปลือกลงเปลือกไข่หยังแล้ว
เปลือกไข่บ่
เอ้อเห็นเราเฮ็ดนะข่อยก็บ่รู้คือกัน
ตำบ่
แม่น
ตำแล้วก็ ใส่น้ำ
แม่น จักเราเฮ็ดจั่งใดของเราแล้วข่อยก็บ่รู้เลยแม่เฒ่าเราเฮ็ดอยู่เรือนน่ะ เจ้าเคยเฮ็ดอยู่บ่
บ่สนใจอยู่
อืมจักข้อยก็บ่เคยเฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ สูตรนั่นน่ะเจ้าคือสูตรหยังข้อยก็บ่รู้คือกัน
อันนี้ก็งามอยู่
หึ
งามอยู่
งามอยู่เนาะ
เออ
ยัง ไม่ หาเรื่องข้อยบ่ ลอยลังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิลอยลังบ่ยาวเด้
เออลัง
อ่า เอาบ่ เอ้ยหมอน้อยนี่ อ่าเด้อ มาลุ้นกันว่าก็บ่ได้ไม้นี่มันสิออกหรือบ่โอ้ประตูอันขายที่นี่เนาะ
เลย
แม่นเราบ่คือลูกหลานเรา บ่แม่นหรอกเราข่อยวะ
แม่น คือสิเป็นล้านกัน
หึ
สิเป็นล้านเพิ่น
ลูกหลานนะเนาะลูกหลานนี่อันน่ะ อ่า ที่มาเฮ็ดเตาซอยเราเนี่ยพี่น้องเนาะ สาวแต๋วบายขี้พี่น้องเนาะ ใส่แต่ขี้ฝุ่น ผักมันงามเกินนะนี่
คือขี้ฝุ่น
ฮะ ปุ๋ยนี่บ่ได้ใส่จักอันเลยเนาะ
เลย
ปลอดสารพิษด้วยพี่น้องเนาะทาง ผักเพิ่น <gasps> แฮ่ก็เข้มเด้อ
เข้มอยู่ เขามักใส่ฝุ่น
หืม
เขามักใส่ฝุ่นเขาบ่มักใส่ปุ๋ย
อืม ข้อยก็ไล่อยู่ถ้าฝุ่นขี้งัวขี้ควาย แต่ขี้ไก่ข้อยบ่มักว่ะ
เหม็น
มันเหม็นมันเหม็น
ให้
ให้พร้อม
แม่น
ข้อยบ่มักมันแบบจั่งใด หากเรื่องงามนี่ขี้ไก่ใส่ผักนี่
อันนี้ก็งามคือกัน
เออแต่สู้ขี้ไก่บ่ได้ จะลองมึงเด้อขี้ไก่เด้ออีหลี
ไก่กับขี้แหวะบ่
มาเผาเด้อเอาก็โอ้ย ใส่ขี้ ใส่ขี้งัว มีขี้งัวมีขี้แกบอ้าวบ่เตียงเมื่อล่ะบ่
โดย
อ้าวคือเมื่อไวแท้มื้อนี้
เพิ่นไปเวียก
อืม
ไปหาน้องชิงชัย
โอ้ พาน้องสิงไซเนาะ
โดย
เออๆ บ่ว่ากันพี่น้องเนาะ <coughs> เฮาเล็ดเอาบ่ได้มันมันก็สิป่งขึ้นอีกบ่
โดยปง
ไปเอาผัก อยู่นานผักแต่ตะกี้นี่โอ้ยแม่ให้ตลอดนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ให้เล็ด เพิ่นให้ซอยเอา
แม่นมันสิงาม
เฮาเป็นเด็กน้อยบัดเฮาอยากอยากได้แบบอยากมาไวเด้
โดย
ห้าวห้าววะ ครับ
เวลาเขากินผักแล้วนะเขาก็ เก็บไว้ใส่ปีหน้าอีก
ไม่ยังล่ะ
ขี้ฝุ่น
ว่ามันก็จืดติ
บ่มันงามอยู่
มันบ่จืดบ่ โอ
บ่
้ ก็แต่เจ้าก็ได้กู้ขึ้นเบิดแล้วพักนี่
เลยแล้วก็เก็บฝุ่นไว้อีก
กู้ เอาขี้ดินมาใส่
อืม
เอาขี้ดินทั้งเทิงมาใส่
แล้วเขาปลูกใหม่ก็ใส่ใหม่
นั่น แล้วมันได้ขี้ดินพุ่นทั้งลุ่มเฮาก็ได้อยู่อะ มันก็ขึ้นมานำอยู่ได้ ทางหลังทางหน้าเราก็ลายพี่น้องกันเนาะ เลขที่ออกเลขใครถือเลขถือหวยเลยเบอร์นี่เด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะมีภายในนี่ อ่า ใครถือเลขถือเบอร์จะถือจะบ่
บ่
พันนี่บ่ อาจจะว่าเลขของหยังมื้อนี้ เจ้าสิผ่านแม่นบ่ เจ้ายังบ่รู้ว่าเลขของหยัง
บ่ฮู้
อ่า
เออ
จะมาชื่อเลขชื่อเลขเจ้าชื่อเลขเลขหยัง
แล้วเขาซื้อบ่
อ่ะ
สองห้า
ไปคนละเรื่องเลยบัดนี้
เป็นเหล็กเลย
บ่ใกล้กันเลย
<laughs> เลย
<laughs> บ่ใกล้ที่เลขมันออกเลย ฟังหานะ มันออกหกหนึ่งกับ สี่สาม พอได้ขนม พี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี้บอกให้อัน ป้าจอยพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อหกหนึ่ง
ฟันดีป่ะ
ไม่ได้ฝันหยังเลยซื้อซื้อเนี่ย
อ๋อ
ถึงสิบพันกีบ
อ๋อ
ไม่ แปดแสนก็ หัก ออกนำดิ ขี้งัวพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ หลอกเอาเรื่องขยายแค่ยีดอกบัดนี้เนาะ
เนี่ย
ตอนนั้นหลอกเอาเรื่องมันใหญ่มันน่ะโล <laughs> แล้วข่อยสั่งบ่กินนะ พักมื้อนั้นนะ
เออ
ข่อยยันโลนแล้วเพราะว่าข่อยเห็นข่อยเบิ่งมือเจ้าลกนั่นข่อยมันมีติดไปนำข่อยบ่กล้ากินมื้อนะ
เรายังบ่กล้ากิน
อ่าตัวเองลกยังบ่กล้ากินเนาะ
เลย
<laughs> บ่บุญได้โลนพี่น้องเอ้ย อืม บ้านบ้านวัดบ้านใช่อันเดียวกันบ่ มันมีบางวันหรอปะ ยังจังไหนแล้วก็สิย้ายไปไปอีกได้เลย เอาท่อออกแล้วพี่น้องเลยเนาะไม่ใช่ เอาท่อลงแล้วพี่น้องเลย
สิปลูก กกถั่ว
โอ้ยที่พื้นที่แคบมันก็สิปลูกข้าวทั่วบัด
เลย
คอยว่าน่ะ ทำสิปลูกทั่วในตึกแตงทั้งนี้นี่ตาเตียว
เลย
ออกเลยนี่ตัวนี้
เอาแต่ผักก่อน
เอา เอาเอาแต่พายนี่ ตัดใบครึ่งกันเลยนี่หมักทั่วหมักแตงนี่ เพราะว่าอัน พื้นที่ห้ามบ่หลายผักนี่มันหลายแล้วนี่ ผักจ้ะนะ ผักมันหลายเกินแล้ว กินน้ำบ่ทันแล้วนี่ แม่น กินน้ำบ่ทันน่ะ ปลูกหมักแตงพอได้ให้หมอน้อยๆอันหย่ำ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ หอมขี้งัวกินขี้งัวให้ใหม่ควันทวนขึ้นมาเนาะ
เลย เลย
เออ
งามเลยบ่ทันหดงามเลย
แม่นบ่ งามไม่ว่าหรอกเนาะ เฮาใส่ผักให้งามคนกินก็สิงามมาจากเนาะ ลองดูซะแตว เจ้าอยากงามบ่
บ่
บ่อยากสูงบ่
บ่
จักว่าสิสูงขนวกเลือกขึ้นมาจัก
เฮากินผักกับซ้ำเฮาได้กิน
เห็นบ่
เลย
ไม่มาเบิดแล้วบ่ทั้งปเตียงเพิ่นเอามาให้ครบเบิดแล้วบ่
เอามาหมดแล้ว
อ๋อ เบี้ยก็บักตำลึงแล้วว่ะ ก็ตำดิ่งแล้วว่ะ
มีอยู่กกหนึ่ง
นี่บ่
พุ่น ไปตำลิง
นี่น่ะ
เลย
เออมันมีในมาติดมาได้
มานำขี้งัว
อ่า
ขี้งัวบ่ไล่ เพิ่นเอามาให้เทื่อหนึง
<coughs> สาวแตวเล่น เอ่อ ขี้พุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะขี้พุ่นงัว เออโรยลงไปโรยลงไป แต่หลายเข้มตายก็ได้
ว้าวหดเสาแรงอยู่
เดี๋ยว ไปว่าไปดินบุญมาแรงนี่
บ่บ่ไป
ไปบ่
เลย
ไม่ไปดินบุญ
บ่
ไม่ไกลกัน
บ่มักแน่
มามากบ่เจ้า
บ่
แต่วันนี้พอพอพอเล่นอยู่ได้มื้อนี้มันมันบ่หนาวพี่น้องเนาะ
มันบ่นาว
เมื่อวานก่อนนี่โอ้บ่ไหวพี่น้องเลย ฟังเบิ่งมาแรงสิพาน้องเลปเตอร์ไปเลาะเออ หอมขี้งัวไปใหม่พี่น้องทวนทวนขึ้นมา มีมีแต่ต้นดอกไม้เหรอ ผสมกันอยู่ จากต้นหอมจากต้นดอกไม้พี่น้องเต็มอยู่เนาะ อันนี้มันเป็นผักขะเยะอันนี้ โอ้โหเว้ย
ดอกดาวเรือง
บ่ ผักซี
ชี
เออ บ่ตูนผักขะเยะเพิ่นว่า ผักซีข่อยเห็นบอกว่าบ่แม่นผักขะเยะอันนี้วะ เออผักขะเยะอันว่าแกงยังหน่อไม้นะบ่แม่น
ชีลาว
หึ
ชีลาวเหรอ
แม่น ถ้าว่าเป็นพังไทยนี่นี่ นี่ เพิ่นเอิ้นผักชีลาว
อ๋อ
ถ้าว่าผักบัวเพิ่นเอิ้นต้นหอม ตัวนี้นี่เพิ่นเอิ้นหยังรู้ตัวนี้ ผักชีฝรั่งบ่ ฝรั่งมันต้องตัวเปๆพุ่นติเนาะ
โอ้โหลืมแล้ว
<laughs> อ่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นน่ะพี่น้องเนาะ อ่าเอิ้นความแตกต่างกันจังได คล้ายๆกันนั่นแหละเพิ่นเอิ้นนะเนาะ บ่ได้อัน อ่าแตกต่างกันปานใดพี่น้องเอ้ย มือเพิ่นลำขลืออยู่ ใช้ แบมือมึงดู แบ ลำคือพี่น้องเอ้ย มันมันมันทีพวกอันนี้
เออ
ออกออกข้างออกเน่เนาะ
แม่น
ออกจนงำกันจนน้อยพี่น้องจนบ่ใหญ่ อืม มันนี่มันทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องถือหวยเลเวอร์เลยเบอร์กะคอมเมนต์มาได้เลยพี่น้องเอ้ยเพื่อ ซื้อกระต้มกระโดกขนมให้ลูกให้หลานกิน <laughs> ใครอยู่หวยฝั่งไทยเพิ่น สองสองเดือนออกเทื่อนึงเอ้ยสองเดือนหนึงออกสองเทื่อ
สองเทื่อบ่
แม่นบ้านเฮาโหลดอาทิตย์หนึ่งสามสี่เทื่อเฮ้ย อืมผักหัวตัวนี้คือบ่คือบ่งามซะ
นี่บ่
เนี่ย
โอ้ผักกระปุก
บ่
เออ
บ่งามเนาะ
อืม
ใส่กรงม่วงแล้วมันยังไงบ่ได้บ่ ให้มันตายบ่กงม่วง
ใส่คือกัน
บ่ตายบ่
โดย
บ่ตายเนาะ ให้เนี่ยแต่ว่าบัวลมอากาศ สงัดเพิ่นนี่พี่น้องเนาะซาตอนมันหนาวนั่น คือมันสิหนาวไปเฮิงจัก แปลกเนาะพี่น้องเอ้ยมันมันมันหนาวแบบได้นะบ่ บัดมันลมหนาวร้อนบ่คือบ่ได้หนาวปานนี้บ่ มันฮอดฤดูหนาวฤดูหนาวมันเป็นได้พี่น้องเอ้ย ยามลมก็คืออันแดดก็คือออกอีกมันคือหนาวเนาะสะแตว
อืม
<coughs> อยากฮู้นะพี่น้องเอ้ยไผฮู้คอมเมนต์มาบอกกูยาวเด้อพี่น้อง โอ้เกือมอืมอะเราก็ใหญ่เบิดเลยพี่น้องเนาะ พอได้แกงเห็ดหน่อไม้ได้บ่แล้วนะ น่าจะเตะต่อได้บ่แล้ว ทางช่างเพิ่นก็ เลิกเนาะ โอ้ยฝุ่นพี่น้องเอ้ย ใส่ผัก <coughs> เพื่อขึ้นเฮือนขึ้นซานแล้วนี่ เบิด ปลูกใหม่ อันนี้มัน ตกหล่นมาใช่จ้ะตัวนี้อันเดียวในข้อรอนี่ ใส่เพิ่นดูหาขี้ฝุ่นนะ เอ๊บเออ ขั้นสมพักเลยคักเป็นอย่างนี้อันนี้นะแต่เอ้ย
โดย
ครับ อืม เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เอาเจ้าใส่พุ่นจะปุยไปแล้วเสด้อ
โดย
ใส่พุ่นจะปุยไปเลยพี่น้องเนาะ เอาสำหรับเพื่อนซานเรากะพี่น้องเนาะกะ ไม่ตอกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะทางบ่เตียงเพิ่น ได้ สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เนาะ ครบพี่น้องเป็นไม้ตัวนี้เนาะ สำหรับเพื่อนอนาพลกะ ได้เทคานทั้งเทิงน้ำนี่เลยพี่น้องเนาะ แล้วก็เรื่องที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อย่าให้เอาท่อห้องน้ำลงนี่พี่น้องเลย ตอนนี้ลงเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเลยเนาะกะ <sighs> ซอยกันพี่น้องเลยเนาะนักกะถือว่าสำเร็จไปอีกงานหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่ามันอันตรายพี่น้องเลยเนาะบ่แม่นว่าเบาพี่น้องเอาลงน้ำคนเนาะ ดิน ยังลูกอาบน้ำไป แม่ไปอาบน้ำเลยแม่ ขี่โมกเอ้ย ไวเติบเนาะพี่น้องทางอัน
Ayo.
สบายที่ลูกเราเนาะพี่น้องเลย
Tadi mah. Ani ah, đâu về đây. Đó. Đó đây kì. Này này. Đâu về đây.
เจ้าว่าหยังก็ตุ มาไวๆบ่
Ừ, มาไวๆบอกให้มาไวๆ
มาไวๆโตมาไว
ได้นะได้นะ
กันน่ะ
<laughs> ปัน ปันเราเรโน
<laughs>
เป็นขาทั้งหมด
อ่ะพี่น้องเนาะทั้งไอ้รถเรากะกอมื้อนี้ก็ถือว่ารวดเร็วคือกันพี่น้องเนาะ อ่ามานำกันสองคนพี่น้องเลย ก็ จวดจ้าดคือกันเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้มีแต่บ่ยาวก็สิขอจบคลิปปิดคลิปก่อนพี่น้องเลยต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดกุสุสุคนเด้อพี่น้องเลยที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของยาว คือเก่าคือเดิมเนาะภาพประการใดกะกะขอโทษและขออภัยหลายขอขอบคุณอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี ปราศจากโรคภัยทั้งปวงเลยเนาะเพราะว่าเศรษฐธุรกิจการงานหยังกันเนาะฝากใส่กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้บ่ยาวคือเก่านะพี่น้องเลยไปได้พี่น้องสบายดี